ไหนดูดิ ของปลอม
อืม จะมาอ่าน อะไรเนี่ย นางสาว
หืม
อนิสากระเหริม
ไม่รู้ชื่อของเราชื่อ
มรณะวันที่ แปดเมษายน
โอ๊ย ไม่ใช่
สองห้าหก
เออ อย่า
ก็ทำไมไม่ก็ให้อ่านเนี่ย
ผมไม่ได้เขียนอย่างนั้นละมรณะมันคือตุยนะ
ก็อ่านเนี่ยตามที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่หรือไงล่ะ
ไม่ใช่อย่ามาถาอย่ามาพูดอย่างนี้มันเป็นลางไม่ดี
เอา
เล่นในวัดในวาแล้วก็ชอบมาพูดชื่อจริงอนิสากระเหริม ชื่ออนิสานามสกุลกระเหริม
เขียนยังไงวะนะ
กระเหริมก็คือทะลึ่งคำภาษาบ้านหนูเลยมึงอย่ามากระเหริมที่หนามึงเนี่ยว่าเงี้ย
อ๋อมันจะ
ทะลึ่ง
อ๋อถ้าเรื่องหน้าเล่น
อย่าพูดในวัดอีกนะไม่เอามันมันไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ยมมาทูตเขาอยู่แถวนี้นะ
น่า
เดี๋ยวเขามารับวิญญาณถูกน่ะ
มึงชื่ออะไรอ่ะ
มันมี
ชื่ออนิสา
ก็ดีจะได้ไปรอรับอานิสงส์
มึงให้ตะปอกไปก่อนกูหน่อย
มารับอานิสงส์แล้วก็ไปฟังไอ้นี่ด้วย
อะไรอ่ะ
อกุศลธรรมะ
ไม่เกี่ยวกันนะ
แม่เลยแม่นั่นแม่นั่นเลย แม่นั่นแม่นั่นแม่นั่นเลยแม่นั่นแม่นั่นแม่นั่นเล
เมื่อคืนกูก็งงไปทีแล้ว
ย
คืนนี้มาอีกแล้ว กูต้องกลับไปเปิดฟังให้ได้เพลงนี้
จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
ถ้าเป็นละพระเอกละอีกคนละไม่ไหว
ร้องแบบนี้จริงเหรอ
ให้ไป
ต้นฉบับ
ละพลองแล้วก็ดึงอายอยู่ในละหัวใจสี่ห้อง
มันเรียกลิขสิทธิ์
บอกหน่อยละได้ไหม เหตุอะไรละไม่มี อ๋อ แบ่งใจละให้ผมละสักห้อง ขอจองละเป็นที่พักใจ
ต้องตีถา ใครเขาขอเพลงเนี่ย
เจ้าบ่าว
ชงเจ้าวงเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวขอเพลง
อ่ะอ่ะไหนไหนอ่าน
ไอ้หลบนึงก็รู้เลย
เอางี้ฉันยอมยอมรับเป็นสามีก็ได้แต่ว่าไม่ต้องจัดงานแต่งงานเข้าใจไหม แต่ในเมื่อจะเป็นเจ้าของเธอเนี่ย ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้ เอ้า
อ๋อ
โอ้โหให้เงินเป็นไฟกูด้วย
ไปไม่หนี
เอ้าจะไปทำไม
แสดงว่าพร้อมจะมีเมียใช่ไหมเดี๋ยวจะ
ไม่ได้ไม่ได้พร้อมแต่ว่าถึง
เดี๋ยวจะยกดำดงให้
ถึงยกไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ทำไม
เพราะเอ้าผมฉันจะทูลลา
ยกลาไปไหนอ่ะ
ไปตัดน้องออก
เสียงเครือเลยแสดงว่าก็เสียดายอยู่
มันก็ใช่แหละแล้วอยู่กันมานานตั้งสามสิบสี่ปีแล้ว แล้วดูแล้วเล่นเรื่องนี้ยาวๆก็มันไม่ได้ใช้งานอะไรก็คงต้องเอามันออกไปเนอะ
จริงเหรอ
ใช่
มันเศร้าไหมนะ
มันก็น่าความอยู่ตลอดนะ จะไปแปลงเพศเป็นน้องสาวแล้ว
เหรอ
รับเดินไปไม่ได้
มันก็ไม่ได้แล้ว ตอนแรกเนี่ยฉันจะยกเธอให้ในเปียกแต่พรุ่งนี้เขาไป
ไม่ได้
ไปพรุ่งนี้เลยเหรอ
ศัลยกรรมช่วงล่าง
ศัลยกรรมช่วงล่างคือตัดออกพี่จะตัดออก
แต่แปลงแปลงเพศแปลงเพศ
แปลงเพศ
อืม
อู้ตายด้วยเงินดีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปรอหน้าคลินิกนะ
ไปเราทำไมอ่ะ
เดี๋ยว มึงเนี่ยกูว่าปีนี้แหละ ไม่รอดหรอก
ปีนี้ดังปีนี้ดัง
ตายอยู่ แน่พี่เดี๋ยวหนูไปรอหน้าคลินิกแล้วเดี๋ยว
ได้ ไปรอทำไม
ถ้าเขาพี่เขาตัดออกแล้วอ่ะถ้างั้นหนูขอนะ
เอ้า
ทะลึ่งอีดำดง
หนูขอ
ขอ
เออมึงมาขอให้มึงเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่หนูก็หนูขอของพี่ไง
จะเอาไปทำอะไร
หนูจะเอาไป ไปต่อให้เพื่อนหนูเนี่ย
รอลื่นอยู่ตั้งนาน แหมมันก็อำกูจังเลยไม่โกรธหรอกเพราะว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่
หมอ มีหมอต่อมาแล้วเขาเขาไปต่อมาแล้วอืม
ใช่เหรอ นี่ต่อไปไหนอะ
ต่อ แต่ว่าหมอต่อเป็นแนวนอนมาให้
แนวขวาง
อ๋อเรียวขวางเหรอ
ใช่ ทุกวันนี้เวลาเยี่ยวอ่ะเปิดเปิดสะโพก
อุ้ย กูนี่อยากให้เขาเห็นใกล้ๆอย่างกูเหลือเกิน มันจะได้ดูว่าทุเรศขนาดไหน มึงก็มาโชว์อะไรกูนั่นน่ะ
ทำไม โอ๊ยกูไม่มีมันไม่มีอยู่แล้วนี่ไม่เห็นนี่
ทำดีๆนี่เหมือน เหมือนจีบผ้าม่าน
เขาแต่ละวันเข้าใจเปรียบกูเนาะ
เห็นผ้าม่านเวลาลูบ
นี่นี่นี่เขา
เหมือนริ้วผ้าม่าน
เขาวิจัยออกมาแล้วนักวิทยาศาสตร์อย่าหาว่าผมทะลึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าคนจะเล็กหรือคนจะใหญ่ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างสรีระมันอยู่ที่เสียงอย่างกูเนี่ยเป็นคนเสียงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าพอมีพอใช้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้คนที่มันแบบใหญ่โตเลยอะเสียงมันจะใหญ่ แต่คนที่ไม่มีเลยเสียงมันเล็ก
อ๋อ อื
เอออันนี้คือพอมีพอมี
มเจนี่ไม่เคยรู้ ไม่เคยรู้เลยอันนั้น
เออ
ไปอยู่กับนายแฉนั่นไป
โอ้โห
ถึงว่า
ไปอยู่กับนายแฉนั่นนะ
ไป เอาจ้ะ
เล็กไม่ว่าแห้งอีกต่างหาก มึงนี่ อ้าวมึงยังอยากจะแต่งกับเขาอยู่ไหมล่ะ
แมว
ไปไปขอไป
โอ้
คือเจ้าพี่คนนี้คุณไม่พอจะกระเดียมตรงนี้ไหม
เนี่ย
เนี่ย
นู่นต้องไอ้คนนู้นนู่น
ไปขอไปลูกไปอยู่ในแฉะไป
โอ้
พ่อมันเป็นนิโก แม่มันอยู่แอฟริกา
แล้วเขาเป็นคนที่ไหน
คนทุกที่นี่แหละ ขอโทษวันนี้ที่ทำให้ผิดหวัง
เป็นคนไทย
ขอโทษ ขอโทษจริงๆอย่าโกรธกูเลย
ไปไปแฉะนั่นไป
รู้แล้ว
เออรออะไรเรา
ทำไมเสียงน้อยแต่มันแห้งนะ
นี่เสียงเล็กไม่ว่าแห้งอีกด้วย
แห้งด้วยเออ
คิดเอาแล้วกัน
มองเห็นไหม
มีมี เชื่อกูเหอะ
โอ้ยผิดหวังว่ะ
เชื่อกูดิ นี่
แช่ไป
โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะพี่ ว้า ไอ้นี่คนหรือกอลัม
เป็นพี่น้องกันไง
เป็นพี่น้องกันก็เลยสูสีเสียง
อเนกลาภถ้าใหญ่นี่ไล่ออกหมด
อ่า
อะไรใหญ่
เสียงใหญ่
ไม่ต้องมาอยู่แต่สกุลเดียวกันเลย
ก็กลัวว่าหัวหน้าจะไล่ออก อยากอยู่อเนกลาภ
โอ้โหยอม ยอมเล่นเล่นกูหมดเลย
พี่มานวันนี้ขอเลขหน่อยสิ
ไม่ใช่
มา
ไปนะ
อืมแฟน
อยู่กับพี่
อยู่กับใครไม่ได้สักคนเลยเว้ย
ไปอยู่ได้แหมอยู่กันด้วยใจ
อืม
อยู่กันด้วยใจ
ไปแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาก็เสียใจที่เขาจะเลิกกับหนูอ่ะ
เออ เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะสะดือชนกันเป็นใช้ได้
โอ๊ย